สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมาเปิดคลิปที่หน้าบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ ร้อนๆอยู่นะคะ ก็คืออยากจะทานบาร์บีคิวนะคะ ก็ ไล่ทานตั้งแต่น้องสลองคราวนู้นอะที่7,000 ซับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไล่ทำตอนที่ คนมาYouTube หลายๆคนเนาะที่มาที่บ้านนะคะ ก็มาไล่ทานแค่ตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทานอีกเลยนะคะ ก็เลยแบบวันนี้หิวนิดหน่อยนะคะ ก็เลยแบบอยากจะลองทำบาร์บีคิวดูนะคะ แต่ว่าน้องบัวหองยังไม่เคยทำเลย ก็เห็น คราวนู้นน่ะพี่ใหม่เขาเป็นคนทำนะคะ เพราะว่าพี่ใหม่เขารู้ว่าเขาใส่เครื่องปรุงอะไรอย่างนี้เขาใส่อะไรบ้างแบบนี้เนาะ ก็เลย น้องก็ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็วันนี้หิวนิดหน่อยเนาะ ก็จะลองมาทำทานดูนะคะ เพราะว่าในตัวเมืองนะคะ ที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแต่ปิ้งย่างอะไรต่างๆนะคะ แต่ยังไม่เคยเห็นแบบบาร์บีคิวร้านบาร์บีคิวเลยนะคะ ไม่แน่อาจจะมีแต่ว่าน้องไม่เห็นก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้น้องก็เลยแบบจะมาทำบาร์บีคิวทานกันนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ๆเขากำลังหั่นผักเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่า <laughs> หน้าตาจะเหมือน ที่เขาทำกันหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้น้องก็จะดูสุดจากใน YouTube อะไรต่างๆเนาะที่แบบเขาทำลงใน YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ หั่นผลไม้ สับปะรด ใจอะ มังนาด แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริก พริกอะไรน่าจะไม่ใช่พริกหยวกอะพริกอะไรอะเขาเปิดห้องพริกสักเนี่ย พริกหวาน <laughs> คิดว่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังหั่น นี่ส่วนผสม ของเรายังไม่ได้เอามานะคะ ตอนนี้ก็จะมี อะไรบ้างพี่สาว
พริก
พริกนะคะแล้ว
มะเขือซ้อม
มะเขือเทศ แล้วก็ มา
แบบ
มังนา
อืม
ดนะคะ ก็ <laughs> จะมีประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปหั่นเนื้อต่อนะคะ ตอนนี้ก็
ใช่แล้วค่ะ
เพิ่งจะหั่นอันนี้เสร็จไปนะคะ ทำกินเล็กๆเนาะ ก็เลยจะมีแค่นี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะมา หมักเนื้อนิดนึงนะคะ ก็ดูจากในคลิป YouTube หลายๆช่องนะคะ เขาก็ทำกันเนาะ แต่ว่าน้องจะเอาสูตรที่คลิปนี้นะคะ ก็เขาจะใส่ ตอนนี้น้องได้ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ น้ำมันคือเป็น น้ำมันมันจะเป็นปิ๊ดใหญ่นะคะ น้องบัวหองก็เลยยกมาไม่ได้เนาะก็เลยแบบเอามาใส่แล้วนะคะพี่ทุกคนนี่น้ำมันกับพริกไทยนะคะ น้องได้ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยนะคะ นี่ เขาเรียกว่าไง ลืมเลย น้ำซอสปรุงรส ฝาเขียวนะคะ ก็จะใช้นี้ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ก็คือแบบใส่เยอะไปก็ไม่ได้ เพราะว่าเราลองทำดูแค่นิดเดียวนะคะ กลัวมันจะไม่อร่อยเนาะก็ตอนนี้เราใส่อันนี้ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ นี้ซอสหอยนางรมนะคะ ก็จะใส่ไปนิดนึง ตอนนี้แม่บอกว่าฝนกำลังจะตกนะคะ ฝนที่ตกอะแม่ ใส่ลงไปนิดนึง หมักเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะใส่หลายๆอันเนาะ ก็กลัวมัน <laughs> จะเค็มไปนะคะ นิดนึง นิดนึงก่อน แล้วก็อันนี้ ซอส เมื่อกี้ใส่อะไรลงไป อันนี้ซีอิ๊วขาวหรือเปล่า ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาใส่ มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไป <laughs> ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ย เปิดใหม่ๆมันไม่ออกเนาะ เพราะว่าน้องเอาแช่ตู้เย็นไว้หลายวันนะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะคะพี่ๆทุกคน ตะเกียบนี่แหละ <laughs> ใส่ลงไป นี่ พอก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอเราค่อยหมักใหม่อีกนะคะ อันนี้ลองก่อนกลัวมันจะไม่อร่อยนะคะพี่ทุกคน นี่ซอสพริกนะคะ อู้ โอ้โห กว่าที่จะออก <laughs> เอาซะเหนื่อยเลย ใส่ซอสอันนี้อีกนิดนึง มันเหมือนจะไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ กำลังหมักนะคะเดี๋ยวเราเอาแช่ไว้นิดนึงเดี๋ยวเราก็จะมาเสียบกันนะคะ เสียบไม้ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ หมักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ที่น้องถ่ายลืมใส่ น้ำตาลทรายนะคะ เพิ่งจะเอามาใส่ตอนนี้เองนะคะ ก็ใส่ไปแล้ว ตอนนี้เราก็
นั่นแหละ
กำลังเสียบนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนี่
ฮะ เดี๋ยวอันนี้
เพิ่งจะเสียบได้แค่อันเดียวนะคะ
ไม่ที่กุนแก
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเสียบนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เราต้องชิมดูก่อนนะคะ อย่าไปจ้ำตำ <laughs> อย่าไปจ้ำกวางเนอะ มันเป็นยังไง นี่เราจะมาช่วยกันเสียบ บาร์บีคิวเขาเอาอะไรใส่ก่อนก็ยังไม่รู้เลย เสียบไปเรื่อย มาก นั่งดีๆนั่งดีๆสวัสดีค่ะ หลานก็อยากเข้ากล้องด้วย โอ้ พี่เดียวช่วยเรา ชิ้นใหญ่ เนอชิ้นใหญ่ไหม บาง อุ้ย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 แล้วก็เสียบยังไงอะ อย่าเตากันอย่าเตากัน หลานเยอะมากนะคะ ตอนนี้จะเต็มจออยู่แล้วดู
สองอะไรวะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เสียบเสร็จแล้วนะคะ กินไปหลายยกเลย <laughs> เพิ่งจะมาถ่ายตอนนี้ <laughs> ย่างตามหมดตามนะคะ คือตอนนี้ ก็เราทำแค่เล็กน้อยนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยดีอยู่นะคะพี่ๆทุกคน นี่ เมื่อกี้นี่ทันได้ชิมแค่ไม้เดียวนะคะ เอามาย่างหลายรอบแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ชิมเลย กินแค่ไม้เดียวติดใจอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไฟมันไหม้นะ ไหม้ผลไม้มันอะ โอ้โอ้ไก่ไก่ โอ้โหต้องลากมาแถวนี้แล้วแหละ <laughs> เอาเฝ้าให้ดี เฝ้าให้ดีอุตส่าห์เสียบ <laughs> เอาหลักไปตั้ง เดี๋ยวไม่มีคน นั่นอ่ะ <laughs> ไม่มีคนดูข้าไปสัก2 ไม้3 ไม้
เนอมันก็ไม่ออกเลยเนาะ อ้วน
ยังไม่สุกใช่ไหม
ตั้ง
เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ชิมดู <laughs>
แต่
ขายค่ะของขาย <laughs> อันนี้เราจะห่อไปให้ช่างนะคะช่างที่เขามา ซ่อมรถเนาะ ตอนนี้ก็ รถเราก็ได้กลับมาบ้านแล้วนะคะที่หาอะไรไม่ได้คราวนี้เนาะตอนนี้ก็ หาซื้อได้แล้วนะคะเพิ่งจะเอาเข้ามาที่บ้านเองนี่คุณพ่อเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูนะคะตอนนี้เดี๋ยว
แค่
ขอให้ขอไม่ใช่
อืม
มันมากเลยแต่ไม่รู้อ่ะ
จะพาให้ชม ตรงนี้
เราออกแต่ใครเรียกเรา
ต่อนะคะพี่ทุกคนโอ้โหใกล้จะสุกแล้วนี่
ไรก็มันจองไม้ก็
น่าทานน่าทานอร่อยอร่อย เรายังไม่กล้าเลยกิน
ยี่ห้ออ่ะที่สอนมั้ย
หนึ่งไม้สองไม้
ยี่ห้อ
พอช่าง
ไอ้ไข่พ่อกาได้
จากลุงนะ
จากลงไม่เอา
จะขับไหมเดี๋ยวจะสอนให้
เป็นจังไรเป็นจังไร
เยี่ยม
เยี่ยม
ยกเครื่องใหม่ครับยกเครื่องใหม่ จากโรงงานเลย
<laughs>
เหมือนตัวยังไงยกเครื่องใหม่
ตัวเองก็ไม่
อ๋อจัง
ปากเปียนะเราอ่ะความเราค่ะ
ดู เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวไม่ช่องชุกแต่อย่างสองขึ้นไปปะ
อ่า
อันนี้มือใหม่นะคะมือใหม่
เก่า
ให้
บ่เหี่ยวทุกอย่างนี่
<laughs> หัดทำมือใหม่ไม่ใช่ว่า
เรือ
อ๋อ
เก่ามาเรื่อง
ก็ตั้งนานเลย
เออมาเลยเปนี่ทุกคนทำด้วย
ไปมันเกสู้กับเก่ามันสู้เหอะ
เจ้
อะไร
เนอมันเออ
แต่ทางกับอย่าง
โอ้โหตัวนี้ ตื่นเร็วตื่นเร็วกินกินเลยเอ้ยเอ้ย
รับขึ้นทางอ่ะ
หลับแล้ว <laughs> เพิ่งจะตื่นแล้วมันอุ้มอีกก็หลับอีกแล้ว นี่นะคะ
ทุกเด้อ
เพิ่งจะเอาเข้ามาบ้านสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ทุกครับอ่ะไปสวน
ไม่ขับ บอกขับเด้อ
ไอ้ผมมือกะมือออกมือวันนั้น
ได้กลับมาแล้วนะคะที่บ้าน
มันจะมึงกะกำโลกีเกมั้ง
เดี๋ยวอันนั้นเอามือนะ
ฮะ
คิวนะ
อืม
เอาไปให้การมือนี้มันตั้ง
ตอนนี้คือแบบดีแล้วนะคะตอนที่นู่นหาอะไรไม่ได้เนาะต้องสั่งทางเมืองจีนเมืองอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบสั่งเข้ามา เครื่องอะไรต่างๆก็มาครบแล้วนะคะตอนนี้ก็ เตรียมตัว เช็ดเช็คเหรอคือไงเช็คเครื่องเหรอ
ยกเครื่องใหม่ยกเครื่องใหม่
ค่ะยกเครื่องใหม่อะไรเงี้ยก็เลยแบบท
อินจินไว้เนี่ยเอาไว้นี้อยู่
กินเนื้อกันเนาะ
ำไว้นะคะถ้าแบบข้าว
อะไรนะ พวกทำไม
เหลืองอะไรเหลืองหมดก็เตรียมตัว
ขึ้นมาในใช้อิงกัน
นวดข้าวนะคะ
ขึ้นขนาดนั้น
ก็ทำให้มันเสร็จๆไปเลยนะคะอะไรที่
เดี๋ยวพวกใครอยู่
ตรงไหนที่ต้อง
มันใครอยู่มันขนาด
ซ่อมต้องนั่นก็คือจะเอาไป
โอ้มันเดี๋ยวก่อนคือมันเปลี่ยนฮะ
ทำให้หมดนะคะตอนนี้คือขับมาได้แล้วนะคะ
มันสื่อมาเดี๋ยวมันเปลี่ยนฮะ
จ่วยเงินกัน
นี่คุณพ่อกำลังจะเอาเนื้อย่างโอ้โอ้โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ กำลังจะออกไป นี่ขับได้แน่นอนนะคะ เอาไปไว้ที่นู่นน้ำมันท่วมนะคะทุกคนก็เลยแบบ ล้ออะไรอย่างนี้ก็คือเป็นดินเป็นอะไรแบบนี้ น้ำท่วมแต่ว่าไม่ท่วมตัวเครื่องนะคะแค่ท่วมล้อมันมานิดเดียวเองนะคะมันก็เลยแบบก่อติดกับล้อมันอ่ะ โอเคกำลังจะออกไปแล้ว นี่คุณพ่อ พี่ขี่สังมา พ่อขี่สังมา ไปขี่เกมเมอร์ค่ะ ขี่เกมเมอร์ค่ะ
เห็นว่าการที่ช่วยก็มากแล้ว
อ๋อ
ตลาดของมัน
แม่กินเนอะ กินแน่ <laughs> พลังตัน
ลำตันจาก
แม่เป็นหวัดนะคะคือแบบจมูกตันตอนนี้ยังไม่ทาน <laughs> โอ้ใกล้จะสุกแล้วใกล้จะสุกแล้วเสียงก็ดังหน่อยเนาะเสียงรถเสียงอะไรเงี้ย
ลำตันจาก
โอ้ไม่
ไปไหนหลังเตยไม่ไหนแม่หลังเตยอ่ะ มาไหนอ่ะจีโรจีนี้โร ไหนอ่ะ
มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะชิมชิม ชิมไปหลายไม้แล้วยังบอกว่าชิมอีก
40,000นี่อีเดียวนี่ตอกก็คือ
<laughs> เดี๋ยว
จะต้องขี่หิมสองปากเออแค่มันจะแน่เบียงอ่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน อร่อย
ปาก60แสนอ่ะ ถึงปางขึ้นเกิดสวนก็คนเสียใจนะแต่อุกมมา
รสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงไก่ยังแย่งกันเลย <laughs> เป็นหือ
อืม
หวานเหรอ ตาไม่มองกล้องเลย
แต่ เตรียมมันไม่ค่อยไม่เชื่อ
ไก่ครับไก่
มันเขตมันไม่ค่อยเชื่อ
ไก่สุกแล้ว
มันเอาทั้งสิ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ย่างเสร็จแล้วนะคะก็เก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจนค่ำเลยนะคะก็ตอนนี้ก็จะมาปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ